รวมพลพรรคขายตัว พวกขายชาติ รับใช้คนชั่ว ก้มหัวให้คนเลว บูชานรก ยกย่องโจร ปกป้องอันธพาล เห็นประโยชน์ส่วนตนเหนือจรรยาบรรณ เหยียบย่ำทำลายคุณธรรม จริยธรรม และความถูกต้อง ซึ่งแม้แต่อาชีพที่ทำมาหากินก็ยังให้เกียรติไม่ได้ แม้แต่หน้าที่ที่รับผิดชอบก็ยังซื่อสัตย์ไม่เป็น แล้วจะหลงเหลือความเคารพใดให้นับถือ เพราะแม้แต่ตนเองก็ยังนับถือตนเองไม่ได้ เว้นแต่เจ้าพวกสถุลเสมอกัน ที่นิยมยกย่องและเทิดทูนความระยำต่ำช้าป่าเถื่อน ด้วยจิตสำนึกที่ต่ำทราม ด้วยศีลธรรมที่เสื่อมโทรมเสมอด้วยกันเท่านั้นเอง